ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะแล้วก็มาดูบ้านของลุงช่างนะคะห้องของน้องโอมน้องน้ำมนต์นะคะ นี่นะคะเห็นว่าจะต่อเติมไฟแล้วนะคะต่อเติมไฟต่อไฟนะคะเข้าไปนะคะด้านในนะคะในหมู่บ้านนะคะน้องจิโก้ก็อยู่นะคะนี่นะคะก็
เสร็จไม่เลิกครับวันนี้
ไม่เสร็จไม่เลิกนะคะ
ช่างเพิ่งตื่นช่างเพิ่งตื่น
ช่างเพิ่งตื่นนะคะ ช่างคนไหนเนาะช่างช่างมืดนะคะโอ้ช่างมืดเขาชอบทำอะไรตอนมืดๆนะคะ นี่ โอ้โหสวยอยู่นะนะคะสวยเก่ง นี่นะคะน่าจะปูกระเบื้องก็เสร็จแล้วนะคะ ปูกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะด้านในนะคะค่ะ ก็นี่เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียดนะคะเก็บอะไรอีกนะคะเพราะว่ายาแนวแล้วอุปกรณ์นะคะก็ต่อเติมนะคะนี่นะคะสองหนุ่มนะคะก็จะเตรียมทำนะคะค่ะนี่ ด้านบนนะคะ ด้านบน เดี๋ยวสาวปานก็จะไป ฉาบก็เสร็จแล้วช่องลมก็มี เออเก่ง หลังใหญ่เหมือนกันในหลังใหญ่นะนี่ ห้องจะใหญ่ไหมนะคะเดี๋ยวเราขึ้นไปขอส่องดูดีกว่านะคะ ค่ะ ไปส่องดู นี่นะคะกำลังจะต่อเติมไฟ ต่อเติมอะไรนะคะสาย อะไรเยอะแยะเลยนะคะพื้นกระเบื้องพื้นนะคะตรงนี้นะคะค่ะ นี่นะคะทีมงานลุงช่างนะคะค่ะโอ้ยเดี๋ยวก็จะตกหรอกนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพาเลาะชมนะคะหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะหลังจากที่สาวปานก็ไม่ได้เลาะชม นานแล้วนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมนะคะความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะที่โคกหนองนานะคะเป็นยังไงบ้างค่ะนะคะ ลุงพลป้าแตน บ้านจำปาดง จาปาดงนะคะบ้านจาปาดงนะคะปะนะคะเดี๋ยวพาเลาะชมวิวนะคะบรรยากาศหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะบ้านแต่ละหลังแต่ละหลังนะคะค่ะก็ แต่ละหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่นะคะ บ้านของลุงช่างนะคะดูโครงสร้างนะคะจี๊ดนะคะจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะคะ ไหลลงมานะคะไหลลงมานะคะตรงนี้นะคะบ้านของลุงช่างนะคะ ต่อเติมออกมานะคะก็สวยนะคะลุงช่างก็ ถือว่าเก่งนะทำบ้านได้ขนาดนี้นะคะฝีมือก็ พัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะนี่แต่ก่อนก็เพื่อนก็ขยายออกมานะคะค่ะ เพื่อนขยายออกมาแล้วนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะก็ เก็บเก็บของไว้นะคะ ตรงนี้นะคะก็เก็บของไว้นะคะค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นบ้านของลุงพันธ์นะคะค่ะลุงพันธ์ก็กลับบ้านเนาะยังไม่มานะคะ ลุงพันธ์นะคะกลับบ้านนะคะค่ะนี่ก็ บ้านของแม่คำใสพ่อฟื้นนะคะ บ้านของแม่คำใสพ่อฟื้นนะคะ ค่ะ ส่วนหลังนี้นะคะ อดีตบ้านยูทูบเบอร์นะคะคนเก่า คนที่จะมาอยู่ณตอนนี้ก็น่าจะเป็น บ่าวมืดนะคะบ่าวมืดนะคะ นี่ อยู่บ้านหลังนี้นะคะอันนี้ก็บ้านของแอดมินนะคะ แอดมิน น่าจะเป็น จิโกหรือเปล่าจิโกนะคะจิโกอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็บ้านบ้านของแอดมินนะคะ จิโกหรือเปรี้ยวเนาะบัดที่นี่นะคะ จิโกหรือเปรี้ยวเนาะนะคะ อืม ค่ะอันนี้ก็เป็นบ้านของแอดมินนะคะแอดมินแอดมินสามหลังนี้เลยนะคะแต่ก่อนนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ บ้านของ นี่ก็แอดมินนะคะ นี่หลังสวยๆหลังนี้นะคะ ค่ะแต่ละหลังก็เก่งนะนี่ ทำอยู่นะคะค่ะ ทำ บ้านของพี่แอนนะคะพี่แอน นี่ค่ะ ของพี่แอน ค่ะ บ้านของพี่แอน นี่ มะละกอหลังบ้านนาข้าวนะคะอันนี้ก็บ้านของชิดปากแปรนะคะ ชิดปากแปร เดี๋ยวมาชมทุ่งนาค่ะหลังบ้านบ้านนานะคะ ค่ะโอ้หญ้าข้าวก็ค่อนข้างที่จะรก โอ้ข้าวก็เริ่มจะ ตั้งท้องแล้วนะคะเริ่มจะนะคะ เริ่มจะนะคะ ใกล้ๆแล้วนะคะ น่าจะอีกไม่มาประมาณไม่นานนะคะก็จะ ตั้งท้องนะคะอีกประมาณสัก ครึ่งเดือน สิบห้าวันนะคะก็จะตั้งท้อง น่าจะได้เวลาใส่ปุ๋ยแล้วนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับข้าวนะคะน่าจะเป็น ข้าวเนาะ ใส่ปุ๋ย เขาก็จะค่อยๆเติบโตไป บ้านของพี่ชิดนะคะ พี่ชิดก็ไม่อยู่นะคะเห็นว่าอย่างนั้นนะคะ ค่ะกลับอุดรแล้วนะคะตรงนี้ก็เลยโล่งไปเลยนะคะตรงนี้ตรงนี้ก็ ยังไม่มีใครมาอยู่นะคะยังไม่มีใครมาอยู่เนาะนะคะ ตรงนี้นะคะก็เดี๋ยวป้าแตนก็จะ พัฒนาไปเรื่อยๆนะคะรีเล็กนะคะก็เพิ่งจะได้มาเห็นเนาะนะคะตรงนี้นะคะตั้งแต่ นู่นนะคะ นานแล้วนะคะสปานก็ไม่ค่อยได้ขึ้นมาถ่ายนะคะ วันนี้ก็มาถ่ายดูบรรยากาศนะคะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ ไม่ดราม่าไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ เอฟ ซี นะคะค่ะ นี่โดยประสงค์เนี่ยก็เป็น บ้านของแม่ดานะคะ ป้าไทยบ้านนะคะนะคะ แม่ดาป้าไทยบ้านนะคะ ที่มาอยู่ตรงนี้นะคะค่ะ นี่ค่ะ แม่ดาป้าไทยบ้าน เออนี่บ้านของแม่ดาป้าไทยบ้านนะคะค่ะตรงนี้ก็ยังอยู่นะคะก็ นี่ หลังกว้างเลยนะคะหลังนี้ก็นะคะค่ะ ได้จอดได้นั่งกินข้าวได้สบายเลยกว้างนะคะ ค่ะป้าดา อันนี้เป็นของป้าดานะคะส่วนหน้านะคะส่วนด้านหลังก็เป็นของ ป้าไทยบ้านนะคะพี่เสือพาไปนะคะก็ไม่อยู่นะคะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็ว่างนะคะ ว่าง ก็บ้านของย่าชินะคะหลังแรกเลยนะคะณตอนนี้นะคะหลังแรกเลยนะคะ ค่ะก็ นี่ย่าชิก็อยู่ นี่นะคะ นี่แหละนะคะก็อยู่รวมกันนะคะก็ ดีเนาะนะคะมาอยู่ตรงนี้นะคะก็ดี นี่ค่ะ เป็นบ้านของย่าชินะคะย่าชิก็พักอยู่คนเดียวนะคะเพราะว่าแม่พีแม่เบ้นนะคะก็ไม่ค่อยได้ มานะคะไม่ค่อยได้มานะคะ นี่ค่ะ หมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็พา เอฟ ซี ลัดเลาะนะคะชมหมู่บ้านยูทูบเบอร์นะคะค่ะหลังจากที่ไม่ได้มาชมนานแล้วนะคะ ค่ะมาชมนานแล้วนะคะ นี่ก็ไม่มี อยู่แล้วนะคะย้ายออกไปแล้วนะคะ ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ค่ะ กว้างดีเนาะ มะละกอหลังบ้านก็เยอะเลยนะคะ เยอะมากเลย พี่เสือ ค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะสาวปานก็จะขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ